เคยไหมครับว่าแค่เก่งในสายงานเดียวอย่างเดียวอ่ะอาจจะไม่พอแล้ว เพราะว่า T-shape ที่เคยว่าดีๆตอนนี้มันกลายเป็นพื้นฐานของคนบนโลก และปี 2026 คนทำงานจะต้องเป็นแบบไหนถึงจะอยู่รอด วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง M-shape Professional ทักษะรูปแบบใหม่ที่จะทำให้คุณเนี่ยไม่ถูก AI disrupt ก่อนอื่นนะครับเราต้องมาทำความเข้าใจว่า T-shape คืออะไร T-shape ก็คือการที่เรามีความเชี่ยวชาญลึกใน 1 สาขาวิชาของเรา บวกกับการที่เรารู้กว้างในหลากหลายสาขาวิชา แต่ว่าในปี 2026 เนี่ยเราต้องการมากกว่านั้น พบกับ M-shape Professional คนที่มีความเชี่ยวชาญลึกในหลากหลายสาขาวิชา พร้อมทั้งกับความสามารถในการเชื่อมโยงทักษะต่างๆ เข้าด้วยกันทำไม T-shape ถึงไม่พอแล้ว เหตุผลที่ 1 ก็คือเพราะ AI เนี่ยก้าวหน้าเร็วมาก ตอนนี้ครับ AI ทำงานพื้นฐานได้เกือบทุกอย่าง อย่างเช่นการเขียนโค้ด การวิเคราะห์ข้อมูล การออกแบบกราฟิก ถ้าคุณมีความเชี่ยวชาญแค่ 1 สาขาเนี่ยคุณก็จะแข่งกับ AI ได้ยาก ตัวอย่างนะฮะ อย่างเช่น graphic designer เนี่ย ถ้าเกิดเขาเก่งแค่ Adobe อย่างเดียวอะแต่ว่าตอนเนี้ยอย่าง ChatGPT บวกกับ Canva เนี่ยก็สามารถทำงานบางอย่างที่เป็นพื้นฐานได้แล้ว หรืออย่างเช่นโปรแกรมเมอร์ ถ้าเกิดเราเขียนได้แค่ 1 ภาษาเนี่ย อย่างเช่นพวก GitHub หรือว่า Copilot เนี่ยก็สามารถที่จะช่วยเราได้ แต่ว่าสิ่งที่ AI ยังทำไม่ได้ก็คือการเชื่อมโยงหลากหลายสาขาเข้าด้วยกัน การเข้าใจ context ทางธุรกิจ และการเข้าใจมนุษย์ รวมถึงการสร้างสรรค์นวัตกรรมข้ามสาขา ก็เป็นสิ่งที่ AI เนี่ยไม่สามารถทำได้ เหตุผลที่ 2 ครับ เพราะว่า task งานเนี่ยมันซับซ้อนขึ้นทุกวัน ต้องเข้าใจนะครับว่าปี 2026 เนี่ยมันไม่มีงานไหนที่เราใช้แค่ทักษะเดียว ตัวอย่างจริงๆ อย่างเช่น Marketing Manager เนี่ยไม่ได้ทำแค่ Marketing อย่างเดียวนะครับ แต่ว่าเราต้องรู้ Data Analysis เราต้องรู้ UX Design ต้องรู้จิตวิทยารวมถึง AI tool ต่างๆ หรืออย่างเช่น Product Manager เนี่ยเราไม่ได้จัดการแค่ Product อย่างเดียว แต่ว่าเราต้องรู้ Tech เราต้องรู้ Business Strategy รวมถึงเราต้องรู้ Branding Storytelling ด้วย ดังนั้นถ้ามีแค่ T-shape เนี่ยการที่เรารู้กว้างและรู้ลึกแค่สาขาเดียวใน 1 วิชาเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอ สาเหตุที่ 3 ตลาดเนี่ยต้องการคนแบบนี้มากขึ้น ข้อมูลจาก Workzine พบว่า 78%ของบริษัทเนี่ยกำลังมองหา Hybrid Specialist ส่วนเงินเดือนสำหรับ M-shape Specialist เนี่ยก็จะสูงกว่า T-shape ประมาณ 30%แล้วก็ top 10%ของ Professional ล้วนเป็น M-shape ดังนั้นเนี่ยตลาดกำลังจะบอกเราว่าถ้าคุณเป็นได้มากกว่าแค่ T-shape นะครับคุณก็จะมีค่ามาก แล้ว M-shape คืออะไรครับ M-shape มี 3 องค์ประกอบหลักๆที่สำคัญ 1 ก็คือ Multiply Deep Experience คุณจะต้องเชี่ยวชาญลึกใน 2-3 วิชา ไม่ใช่แค่รู้กว้าง แต่ว่าต้องเชี่ยวชาญจริงๆใน 2-3 วิชา อย่างที่2นะครับก็คือการ cross domain การเชื่อมโยงทักษะหลาย ๆ ทักษะเข้าด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณสามารถที่จะเชื่อมโยง skill ของคุณที่คุณรู้ลึก 3 skill เนี่ยเข้าด้วยกัน คุณก็จะสร้าง new value สำหรับในการรวมทักษะต่างๆ เข้าด้วยกัน แล้วอย่างที่3นะครับก็คือ continuous adaptivity การเรียนรู้ตลอดเวลา การที่เราพร้อมที่จะเรียนรู้ทักษะใหม่ๆตลอดเวลา จะทำให้เราก้าวหน้าตามเทรนด์ได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น เรามาดู case study จริงๆนะ อย่างแรกนะครับผมคืออย่างเช่น marketing strategy เขาสามารถที่จะเป็น digital marketing ได้ เขาสามารถที่จะเป็น data science ได้ แล้วก็เขาสามารถที่จะเป็น psychology ได้ เขาสามารถที่จะเชื่อมโยง data science เนี่ยแล้วก็วิเคราะห์พฤติกรรมลูกค้า รวมถึงใช้ตัวจิตวิทยาออกแบบแคมเปญแล้วก็ออกแบบระบบที่น่าสนใจ แล้วก็ใช้ตัว digital marketing ในการวัดผลต่างๆ สรุปก็คือการที่เขาเก่งใน 3 งานเนี่ยครับผมเขาก็สามารถที่จะตอบโจทย์ความต้องการของตลาดได้ดียิ่งขึ้น แล้ววิธีที่เราจะพัฒนาเป็น M shape เราจะทำยังไง โอเคครับ คุณอาจจะถามว่าเราจะเริ่มต้นยังไงเนาะเรามาดู 5 step ที่เราใช้ได้จริง step แรกเราต้องประเมินตัวเองก่อน ถามตัวเอง 3คำถาม อย่างแรกก็คือตอนเนี้ยครับเราเชี่ยวชาญวิชาอะไรมากที่สุด เอาที่เราเชี่ยวชาญลึกจริงๆ ไม่ใช่แค่รู้อย่างเดียว อย่างที่ 2 ก็คือทักษะไหนที่ทำให้เรามีคุณค่า และอย่างที่ 3 ครับทักษะไหนที่เราใช้บ่อยที่สุด เราลองเขียนลงกระดาษก่อนตัวอย่าง skill core ที่1เนี่ยที่เราเชี่ยวชาญก็คือการเป็น content writing นะครับที่เราเชี่ยวชาญจริง ส่วนอีกทักษะหนึ่งเราอาจจะเชี่ยวชาญในเรื่องของ social media marketing ที่แบบพอใช้ได้ แล้วก็ทักษะที่ 3 ที่เราพอจะถูๆไถๆเป็นความรู้พื้นฐานอย่างเช่นการใช้ Canva หรือว่าการ analysis จากนั้นเนี่ย step ที่ 2 ลองเลือก second deep skill ให้มาเติมเต็มกัน หลักการก็เหมือนกันครับคือให้เราเลือก 3 ข้อ integration เลือกทักษะที่มันเสริมกับทักษะเดิมของคุณ แล้วก็เลือกทักษะที่ตลาดต้องการรวมถึงเราต้องเลือกทักษะที่เราสนใจจริงๆ เพราะว่าเราต้อง deep ไปกับมัน ตัวอย่างในการเลือกสมมติว่าเราเป็น graphic design ใช่ไหมครับ เราลองเรียน UX Design หรือว่าเราลองเรียน Motion Design ดู หรือถ้าเกิดเราเป็น Software Engineer ลองเรียนอย่างเช่นเกี่ยวกับ Product Management หรือว่า Data Science ดู จากนั้นเราก็ต้องมาถามคำถามตัวเองต่อว่าถ้าเราเก่งขึ้นกว่านี้นะเราจะเป็นคนที่พิเศษไหม แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราเรียนทักษะใหม่ๆเพิ่มทักษะ 2 ทักษะที่เราเรียนเพิ่มเติมเนี่ยจะช่วยเสริมกันไหม แล้วก็อีกคำถามหนึ่งครับที่เราต้องถามในใจว่ามันมีอนาคตไหม step ที่3ครับลงมือเรียนอย่างจริงจังนี่คือจุดสำคัญ เพราะว่าการเรียนแบบผิวเผินเนี่ยจะไม่ทำให้เราเป็น M shape อย่างแท้จริง M shape จะต้องการ deep experience ไม่ใช่แค่รู้อย่างเดียว ดังนั้นเราจะต้องวางแผนการเรียน 6 เดือน เริ่มจากการลงเรียนคอร์สออนไลน์พื้นฐานจากทางสถาบัน หรือว่าจากทางผู้เชี่ยวชาญต่างๆ ลองอ่านหนังสือ 2-3 เล่มพื้นฐาน หรือว่าลองดู YouTube ที่เขาสอนวิดีโอพื้นฐานต่างๆ เพื่อที่จะเข้าสู่ในเดือนที่ 3 เดือนที่ 4 ที่เราจะต้องมีการฝึกฝน อย่างเช่นการทำโปรเจกต์เล็ก ๆ การเอา deep skill ของเราเนี่ยครับมาใช้งานจริงถ้าเราทำได้รวมถึงหาคนที่เก่งกว่ามา mentor ให้เรา พอเข้าสู่เดือนที่ 5 เดือนที่6เนี่ยให้เริ่มลองทำโปรเจกต์ขนาดใหญ่ดู และลองเริ่มสอนคนอื่นดูว่าเราอะครับเข้าใจจริงไหมรวมถึงให้เราลอง build portfolio ดู step ที่ 4 การสร้าง connection อันนี้คือ M shape ที่แตกต่างจาก T shape อย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่มีหลายทักษะอย่างเดียวแต่ว่าเราจะต้องเชื่อมทักษะต่างๆ เข้าด้วยกัน วิธีการก็จะมี 3 แบบ 1 ก็คือลองหาโปรเจกต์ที่ใช้ 2 ทักษะร่วมกัน ตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าเกิดเราเก่ง Marketing บวก Data เนี่ยเราลองทำโปรเจกต์ Data Driven Campaign ดู หรืออย่างที่2เนี่ยถ้าเกิดเราเก่งในเรื่องการสอนหรือในเรื่องการเขียนเนี่ยเกี่ยวกับการเชื่อมทักษะลองเขียนบล็อกง่ายๆดูหรือว่าลองทำ Presentation ให้ทีม อย่างที่ 3 คือลองฝึกการแก้ปัญหาดูแบบ cross function อย่างเช่นการอาสาทำงานข้ามทีม สมมติเราอยู่ Marketing เราลองอาสาทำงานข้ามทีมไปในฝั่ง Operation ไปในฝั่ง Tech ดู หรือว่าลอง lead project ที่ต้องใช้หลากหลายทักษะดู ผลลัพธ์ที่ได้เราก็จะได้เห็นมุมมองต่างๆ ที่คนในสายงานเดียวกันไม่เคยมองเห็น รวมถึงเราสามารถสร้าง solution ใหม่ๆนะที่เป็นที่ต้องการของตลาดได้ และเราก็จะกลายเป็นคนที่ขาดไม่ได้ในทีม step ที่ 5 ครับอย่าหยุดเรียนรู้ครับเนื่องจากโลกมันเปลี่ยนไปเร็วมาก ทักษะที่ฮอตในวันนี้อาจจะล้าสมัยในปีหน้า ดังนั้นวิธีการรักษา M shape mindset อย่างแรกคือคุณต้องใช้เวลา 10-20 นาทีต่อวันในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อย่างที่ 2 ก็คือให้ลอง set learning goal ในทุก quarter ดู อย่างเช่น quarter 1เราต้องเรียนอะไร quarter 2เราต้องเรียนอะไร อย่างที่ 3 ครับผมไป join community ต่างๆ ดูลองเข้า online course ลองเข้าอีเวนต์ต่างๆ หรือว่าเข้าเวิร์กช็อปต่างๆ หรือว่าลอง network กับคนเก่งๆ ในสิ่งที่คุณอยากเรียน เคล็ดลับนะครับผมถ้าเกิดเราใช้เวลา 20 นาทีต่อวัน เป็นเวลาทั้งหมด 1 ปี เราก็จะเก่งขึ้นกว่าวันนี้ของเราได้อย่างแน่นอน ซึ่งมันจะเพียงพอสำหรับการที่เราเรียนรู้ deep skill 1 ทักษะใหม่ได้เลย ส่วนที่4นะครับก็คือข้อผิดพลาดที่เราต้องหลีกเลี่ยง ข้อผิดพลาดต่างๆ ที่คนมักทำข้อผิดพลาดแรกก็คือการที่เราเรียนกว้างเกินไป อย่าพยายามเก่งทุกอย่าง M shape มันไม่เท่ากับการเรียนเยอะ มันคือการเลือกแค่ 2-3 อย่าง แล้วลงลึกไปกับมัน ผิดพลาดที่ 2 คือเราไม่ deep กับมันพอ คือบางทีแค่เรียนออนไลน์คอร์ส1คอร์สเนี่ยไม่ได้บอกว่าเรา deep กับมัน ดังนั้นเนี่ยเราต้องใช้เวลา 6-12 เดือนต่อ 1 ทักษะ รวมถึงการฝึกฝนในการทำโปรเจกต์เล็ก ๆ อย่างแท้จริง อย่างที่ 3 เราลืม connection ซึ่งถ้าเราเรียนในหลากหลายทักษะเนี่ยแต่เราไม่รู้จักการใช้ ไม่รู้จักการประยุกต์ร่วมกัน เราก็จะไม่สามารถที่จะเติบโต และไม่สามารถที่จะลงลึกไปกับมันได้ อย่างที่ 4 ก็คือการที่เราไม่อัปเดตความรู้ใหม่ๆ ต้องเข้าใจนะครับว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเร็ว เราต้องเรียนรู้ตลอดเวลา ถ้าเราหยุดเรียนเท่ากับเราก็จะเริ่มตกหล่น เราจะเริ่มไม่ตามเทรนด์ของโลก ดังนั้นแนวทางที่ดีที่เราควรต้องทำก็คือให้เราลองเลือก 2-3 ทักษะเพื่อเติมเต็มให้กัน ลองฝึกลอง deep ไปกับมัน โดยใช้เวลา learning ประมาณ 6-12 เดือน รวมถึงการฝึกเชื่อมโยงทักษะในงานจริงๆ ก็หมั่นอัปเดตความรู้และก็ skill ตัวเองในทุกๆวัน ดังนั้นนะครับการพัฒนาตัวเองเนี่ยให้เป็น M shape เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ มันจะต้องใช้ 3 ทักษะใหญ่ๆ อย่างที่ 1 ก็คือโฟกัสสมาธิ อย่างที่ 2 ก็คือคุณควรมีความสม่ำเสมอทำต่อเนื่องทุกวัน และอย่างที่ 3 คือมีพลังงานมี energy ในการลงมือทำและเนี่ยครับคือสิ่งที่กาแฟตาสว่างเข้ามาช่วยสำหรับ C Blend 4 ขั้นตอนสำหรับการเรียนรู้ ก็จะมี Junior Blend สำหรับการเริ่มเรียนทักษะใหม่ๆ เป็นคั่วกลางอ่อนให้ความสดชื่นไม่หนักเกินไป Senior Blend สำหรับการ Deep Work ลงลึกในทักษะเป็นคั่วกลางที่สมดุลและให้สมาธิดี Freelance Blend สำหรับสาย Create Thinking เชื่อมโยงทักษะต่างๆ เพราะว่าเป็นคั่วอ่อนสามารถที่จะกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ได้ แล้วก็ตาสว่าง Blend สำหรับวันที่ต้อง execute การใช้ทักษะจริงๆ เป็นคั่วกลางเข้มที่สามารถให้พลังงานได้เต็มที่ โดยคนทำงานเพื่อคนทำงาน สรุปง่ายๆครับผม T-shape อาจจะไม่พอแล้วในปี 2026 เพราะว่า AI เนี่ยเริ่มทำงานพื้นฐานได้แล้ว แล้วก็ตลาดเนี่ยต้องการคนที่เชี่ยวชาญในหลากหลายสาขาดังนั้น M shape เท่ากับอนาคตของคนทำงานอย่างแท้จริง การเชี่ยวชาญลึกใน 2-3 สาขา การเชื่อมโยงทักษะได้ แล้วก็การเรียนรู้ตลอดเวลา เราลองเริ่มต้นวันนี้นะครับ ลองประเมินตัวเองดูว่าตอนนี้ skill เราถึงตรงไหนแล้ว ลองเลือกทักษะที่ 2 ทักษะที่ 3 ดู แล้วก็รวมถึงการลงมือเรียนอย่างจริงจัง รวมถึงการเชื่อมโยงทักษะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญครับไม่หยุดเรียนรู้ ก็ลองมาแชร์กันในคอมเมนต์ได้นะครับว่าทักษะแรกที่เราอยากทำคืออะไร ทักษะที่ 2 คืออะไร และทักษะที่ 3 คืออะไร ถ้าคุณพร้อมพัฒนาตัวเองลองกดไลค์ลองกด Subscribe แล้วลองกดแชร์ดู แล้วมาพูดคุยกันในคอมเมนต์นะครับว่าตอนนี้ชาว worker กำลังเรียนรู้อะไรอยู่ พร้อมดื่มกาแฟตาสว่างเพื่อพัฒนาตัวเองทุกวัน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสู้ๆนะครับชาว worker